ค่ะแบบไม่ไม่ไม่เกินแปดโล
โอ้แม่หันมาแน่ป๊าด
ค่ะ
หน่วยใหญ่แห้งค่ะแม่
ค่ะ ถ้ากินทุเรียนที่นี่อร่อยก็ให้บอกต่อๆหน่อยนะคะ
ค่ะดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขูสุขคนค่ะ วันนี้ผู้จัดการจะพาพี่น้องมาเมืองอลังการงานทุเรียนค่ะพี่น้อง ช่วงนี้กำลังเป็นหนาทุเรียนเลยค่ะพี่น้อง โดยเฉพาะผู้จัดการนี่กินมื้อละสองลูก <laughs> กับว่าพ่อกิน เดี๋ยวจะพาไปเจอกับคุณแม่เจ้าของสวนค่ะ คุณแม่สุริยาค่ะ คุณแม่สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณแม่คะพิกัดอยู่นี่บ้านหยังก็ค่ะ
บ้านนาประชุมค่ะ
อืมตำบลนาเยี่ย
นาบกค่ะ
ค่ะอำเภอนาเยียเนาะค่ะเนาะจังหวัดอุบลราชธานีค่ะพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
คุณแม่คะปลูกจักไรค่ะ
เอ่อทั้งหมดนี่มันมันปลูกอยู่สี่สิบไร่ค่ะ
สี่สิบไร่ทั้งหมด
ค่ะ ค่ะแต่มันเป็นของส่วนรวมด้วยของแบบว่าเงาะส่วนหนึ่งแล้วก็มีเป็นทุเรียนส่วนหนึ่ง ระหว่างเป็นทุเรียนนี่อยู่
อ๋อ
น่าจะเป็นสัก สามสิบไร่
โอ้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ป๊าดอ่อนซ่อนเนี่ยค่ะก็คือมีเงาะใช่ไหมคะแม่
ค่ะ
มีเงาะมีทุเรียนทุเรียนนี่มีกี่สายพันธุ์คะแม่
ที่ปลูกไว้นี่มี กี่สายพันธุ์นะกันยาว กระดุมหมอนทอง
ค่ะ
อ่า นนทองจันทร์อยู่ประมาณห้าสายพันธุ์
ห้าสายพันธุ์
ค่ะ ค่ะแต่มันยังเพิ่งจะได้ลูกแค่นี้ได้ลูกแค่
อื ม
หมอนทองกะ กะ เอ่อกระดุม
โอ
นอกนั้นก็ยังห้าห้าหกสายพันธุ์น่ะอินโดแดงยังมีเลยนะ
้ อินโดแดง
ค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูต้นอินโดแดง
ค่ะ
ค่ะ
เอาแม่คะไอ อยากให้แม่แชร์กับพ่อแม่พี่น้องเนี่ยค่ะตั้งแต่การปลูกการดูแลเฮ็ดจังใดลูกเพิ่นคือได้ดกขนาดนี้ค่ะแม่
โอ้ย การปลูกก็ก็เหมือนเราปลูกทั่วๆไปแต่ก็ต้องเอาใจใส่หน่อย ต้องต้องหมั่นเพียรสม่ำเสมอน้ำอย่าให้ขาดสมมติว่าอาทิตย์หนึ่งเราใส่น้ำหนหนึ่งก็คือใส่หนหนึ่งไปตลอด ค่ะ
อืม
หนหนึ่งช่วงช่วงที่ที่ทุเรียนยังเล็กอยู่เนี่ยเราใส่หนหนึ่งก็ได้ แต่ถ้าพอโตขึ้นมาช่วงที่ลูกอ่ะ อาจจะเป็นอาทิตย์ละสองหน ค่ะ
อืมต้องตรงต่อเวลานิดนึง
ต้องตรงต่อเวลาค่ะใช่
เอาแม่คะแบบเทคนิคในการปลูกนี่คือเห็นคุณแม่ปลูกแบบว่าคูนดินขึ้นเนาะค่ะ
ค่ะคูนดินขึ้น
คูนดินขึ้น
ค่ะ
โอ้แม่คะดินอยู่นี่ก็บ่แม่นดินแดงๆดินแบบที่เขาปลูกภูเขาไฟเนาะค่ะ
ไม่อันอันอันนี้ดินทรายมันเป็นดินทรายปนดินร่วนนิดหน่อย
ค่ะ
ค่ะ
ดินทราย
ก่อนนี่เขาทำไร่มัน
อื
ตรงเนี้ยเขาทำไร่มัน
ม ค่ะ
ค่ะ
อู้แม่คะปลูกกี่ปีคะเราเราถึงจะได้กินคะแม่
อันนี้ เจ็ดปี นี่
เจ็ดปีแล้ว
ค่ะเจ็ดปีเพิ่งจะเห็นลูกเนี่ยเพิ่งจะเห็นปีนี้
ค่ะ
ค่ะ
แล้วมีบางต้นไหมคะแม่แบบประมาณว่าเป็นลูกแบบว่าสี่ห้าปีก็เป็นและอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หายากถ้าเป็นหมอนนะใช่
หายาก
เอ้ยถ้าเป็นกระดุมอะ
อืม โอ้ถ้าเป็นพันธุ์กระดุมนี่เป็นเป็นลูกเร็วกว่าใช่ไหมคะแม่
กระดุมนะใช่ ค่ะค่ะเร็วกว่า
โอ้พี่น้องนี่คือดกหอดข้างบนเลยเด้อค่ะแม่คะต้นต้นนี้มีจักลูกคะค่ะนี่
สิบเท่าไหร่ไม่รู้สิบห้ามั้ง
สิบห้า
ค่ะ
สิบห้าลูก
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สี่สิบห้าลูก
โอ้ สิบห้าลูกโอ้ยแม่ผู้เพิ่นคือใหญ่แท้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ปาดแม่คะฟางนี่เฮาผูกไว้ก็คือพยุงเพิ่นแม่นบ่คะแม่
ค่ะใช่ค่ะเนี่ย
ฟางเนี่ยผูกไว้
พยุงพยุงไม่ให้ฉีก
อื
ค่ะ
ม
เต่าไว้เต่าไว้ไม่ให้ฉีกไม่งั้นเขาจะฉีกดึงดึงตัวเองลงมาแล้วก็ฉีก
ค่ะ โอ้ค่ะค่ะ
ค่ะ มันน้ำหนักมันเยอะไปให้เขาออกดอกแล้วก็แต่งกิ่งให้ห่างหน่อยถ้าไม่ห่างคือลมไม่เข้า
โอ
ลมไม่เข้าถึงต้นแล้วจะติดยากค่ะ
้ โอ้คือคือต้องให้ลมผ่าน
ให้ลมผ่านค่ะต้องให้ลมผ่านต้น
อืมแม่คะแม่ย่างขึ้นเมื่อจักหน่อยเสียเด้อค่ะนี่
ค่ะค่ะ
หายได้อนี่หนูจะรักได้นี่โอ้
<laughs>
แม่ภูสวยมากเลยค่ะแม่
ค่ะ
ลูกงามแห้งค่ะ
นู่นไปดูต้นนู้นต้นใหญ่ๆต้นเยอะๆอ่ะ
โอ้ ย แม่คะตอนก่อนที่จะปลูกทุเรียนตัดสินใจปลูกทุเรียนตั้งแต่ยังบ่ทันได้ปลูกเนาะค่ะแม่ห่วงเรื่องการตลาดบ่คะแม่
ค่ะ ห่วงอยู่ค่ะเพราะว่าบ้านเฮาเนี่ยแรงสื่อหน่อยแต่เดี๋ยวนี้บ่ห่วงแล้วค่ะแต่เดี๋ยวนี้ดีมากค่ะเขาตอบรับดี
อืม ค่ะ
ค่ะ
โอ้สุดยอดแท้มีแต่ต้นดกๆค่ะแม่พู้นน่ะแนมไปมีโอ้หน่วยบักใหญ่หนึ่งค่ะแม่โอ้พี่น้องมื้อนี้พุ่งกลางแน่ๆเลยค่ะเทิงบักเงาะเทิง <laughs> เมื่อกี้ไปกินบักเงาะคาต้นค่ะแม่
ค่ะ
ไปลักกิน
<laughs> ไม่เป็นไร
โอ้ยสุดยอดเลยแม่คะแล้วการปลูกทุเรียนนี่ปัญหาที่เจอนี่แม่เจอหยังแหน่ค่ะแม่
อืมเจออย่างแน่ติปัญหาของทุเรียนเนี่ยมันสิเป็นพวกรากเน่าค่ะ
อืม
นี่เห็นไหมมันแตกมันแตกนี่มันนั่นเกินไปแล้วเราไม่ได้ตัดที่ไม่ได้ตัดออก
ไหนคะแม่
เนี่ย
โอ
ยัง้ไม่ได้ตัดออก
อันนี้ปัญหาเขาคือยังไงคะแม่
เขาเบ่งเกินไปแล้วพูแตก
อืม เหมือนกับว่าอิ่มน้ำหรือเปล่าคะแม่
อิ่มน้ำค่ะอิ่มน้ำฝนมันมาก
อ๋อ อู้นี่นี่ก็คือแสดงว่าพ่อตัดหมดแล้วเนาะค่ะแม่นี่
เนี่ย ค่ะ
มันตรงหมดแล้ว
ค่ะพอตัดพอพอตัดลูกเราจะต้องแต่งกิ่งออกให้ห่างค่ะ
อืม
แต่งกิ่งออกให้ห่าง
ตัดลูกแล้วก็ต้องแต่งกิ่งเลย
ค่ะต้องแต่งกิ่ง้
โอ
ถ้าไม่แต่งก็เนี่ยอย่างเงี้ย
โอ้พี่น้องคะอยากปีนแห้งพี่น้องแนมเห็นบ่อยู่ข้างบน แม่คะปีนี้คือเปิดสวนปีแรกอยู่บ่คะ
ค่ะเปิดปีแรกค่ะ
โอ้ พี่น้องคะผู้ใดอยากมาเที่ยวสวนคุณแม่เด้อค่ะ มาได้เลยเนาะค่ะ คุณแม่คะ
ค่ะมาได้เลยมาเที่ยวได้ค่ะ
ค่ะ มาตาม จี พี เอสเลย
ไม่ บ่มีบ่มีทุเรียนก็มากินเงาะได้ค่ะ
โอ้ยแม่คะแม่แม่มาจับลูกนี่ให้เมืองเนี่ยค่ะมันคือใหญ่แห้งแท้พี่น้องคะปุ้ย
เนี่ย
อันประมาณแม่ว่าจักโลค่ะนี่
แม่ ก็อยู่รถเรา
น่าจะถึงสิบค่ะ
ไม่ถึงไม่ถึงค่ะ
โอ้แม่
ไม่ไม่ไม่เกินแปดโล
โอ้แม่หันมาเนี่ยป๊าดหน่วยใหญ่แห้งค่ะแม่
ค่ะ ค่ะ
ต้นอันต้นนี้ใหญ่ทุกทุกลูกเลยค่ะแม่
ค่ะ
ผู้งามอีหลีค่ะพี่น้องป๊าดติโถ
เนี่ยเหมาเขาไว้สองพันเนี่ย
สองพัน
ค่ะ
แม่แม่คือบ่โทรหาหนู <laughs>
<laughs>
พี่น้องคะสองพันป๊า
เนี่ยค่ะ ค่ะ
ดติโถโอ้ปัญหาก็คือรากเน่าเนาะค่ะแม่
ค่ะปัญหาก็รากเน่า
โอ้นี่คือปัญหาหลักเลยที่เจอเนาะค่ะ
ค่ะค่ะ
อ๋อ
เจ็ดลูกสองพัน
เจ็ดลูกสองพันแม่
ค่ะเมื่อเมื่อเมื่อพูดครั้งครั้งแรกไงพอแม่พูดไปแล้วบอกเอ้าเราพูดผิด
แม่จ๋า อ๋อ
พูดแล้วก็คือต้องตาม
อ๋อต้องทำตามคำ
ค่ะต้องทำตามคำพูด
ที่เว้าเนาะค่ะแม่เนาะโอ้พี่น้องคุ้มอีหลีค่ะโอ้แม่ต้นนี้ก็มีแต่ผู้ใหญ่ๆนี่คือแม่ขายแบบเหมาต้นหมดเลยบ่จ้า
ค่ะค่ะ จ้าจ้ามีแต่ผู้ใหญ่ เปล่าอันนี้ไม่เหมาไม่ได้เหมาต้นนี้ไม่ได้เหมานะ
อ๋อต้นนี้ไม่ได้เหมา
ยังไม่ได้เหมาต้น
โอ้ต้นอยู่สูงๆพุ่นก็สุดยอดเลย
ค่ะ สาวน้ำยืน สาวน้ำยืนที่มาทำก่อนเพื่อนน่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อเพิ่นจองไว้เนาะค่ะแม่โอ้อ่ะแม่คะมื้อนี้อยากให้แม่ฝากอีหยังถึงเกษตรกรชาวสวนแล้วก็หลายๆคนที่มากินทุเรียนนะคะแม่
จ้า อืมไม่รู้จะพูดว่าไงเนาะถ้ากินทุเรียนที่นี่อร่อยก็ให้บอกต่อๆหน่อยนะคะ
ค่ะแม่คะมื้อนี้แม่แม่จะฝากเบอร์โทรแน่ได้บ่คะแม่หรือว่าเป็นเพจเป็นหยังก็ได้ค่ะแม่ค่ะ
<laughs> ได้ค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะ เบอร์โทรก็ หก เอ้ยศูนย์หกสามสองสองห้าสองเก้าเจ็ดสองค่ะ
ค่ะ
โทรหาได้ค่ะ
<laughs>
คุยได้คุยได้ค่ะเข้ามาชมได้มาดูได้
สามารถเข้ามาชมได้เนาะค่ะแม่เนาะ ค่ะ คุณแม่คะ
มาชิมเงาะได้ค่ะ
ค่ะมื้อนี้แบบรบกวนคุณแม่แฮงค่ะคุณแม่พาย่างแบบไกลเลยเด้อค่ะพี่น้องเห็นว่าคลิปสั้นก็ได้ค่ะนะคะคุณแม่คะมื้อนี้ขอบคุณคุณแม่หลายๆค่ะที่พาชมสวนทุเรียนสวยๆค่ะแม่
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะแม่
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ละค่ะพี่น้องคะผู้ใดอยากเข้ามาเที่ยวเข้ามาชมหรืออยากเข้ามาซื้อทุเรียนสดๆเลยค่ะสามารถเข้ามาได้ค่ะพี่น้องนะคะเบอร์โทรคุณแม่ให้ไว้เมื่อกี้นะคะสามารถโทรได้เลยค่ะหรือพิกัดเนาะค่ะเนาะอยู่บ้านนาประชุมค่ะอำเภอนาเยียนะคะตำบลนาเยียคือกันค่ะจังหวัดอุบลราชธานีค่ะพี่น้องต้นนี้ดกแห้งค่ะโอ้ มีแต่คนจองเป็นต้นเป็นต้นเลยค่ะพี่น้อง แต่ว่าคุ้มอีหลีค่ะ คุ้มอีหลีอีหลอพุ่นล่ะค่ะพี่น้อง อืม ค่ะค่ะแม่ เดี๋ยวไปกินทุเรียนกันเด้อจ้าพี่น้อง <laughs> มื้อละสองลูกอีหลีค่ะพี่น้องนะคะ ช่วงนี้น้ำหนักขึ้นค่ะ ช่วงสองสามเดือนมานี่น้ำหนักขึ้นเกือบจะเจ็ดกิโลแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อค่ะพี่น้อง คลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ